สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะไปทานข้าวเช้ากันที่ ร้านเตี๋ยวผัดไทยชายคลองนะครับผมซึ่ง เรียกได้ว่าเป็นร้านประจำเลยนะไปบ่อยมากไปมาหลายครั้งแล้วแล้วก็ อร่อยมากนี่จะเป็นครั้งแรกที่จะมา รีวิวนะ การไปร้านนี้นะครับไม่ยากเลยทุกคนแค่ search เข้าไปใน Google Map นะครับเห็นไหมเห็นชัดไหม search ว่าเตี๋ยวผัดไทยชายคลอง บางคูวัดครับ นี่เลย search อย่างนี้ไปแล้วก็ไปนะเดี๋ยวเราจะเดินทางกันไป จากบ้านผมแค่สิบสี่นาทีเองนะ ใกล้มาก ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราลงกัน จ้า นี่เลยครับร้านเตี๋ยวผัดไทยชายคลองเป็นร้านเล็กๆนะครับผม ริมคลอง เนี่ย นี่เขากำลังต่อเติมอยู่ด้วยนะ
ไทยกุ้งหมูโต๊ะสิบ
บรรยากาศร้านเป็นไงครับ น่านั่งเนาะสบายๆแบบเป็นกันเองอะชิวๆ เดี๋ยวพาเดินชมร้าน เป็นร้านที่อยู่ริมคลองเลยนะ ผมมาตั้งแต่ร้านเขายังแบบยังไม่ได้ขยาย พื้นที่ขนาดนี้เลยนะ ตอนนี้แบบขยายพื้นที่ไป เยอะมาก กว้างมาก นี่มีสะพานข้ามไปอีกคลองอีกฝั่งด้วยนะ บรรยากาศดีนะ คือนั่งกินอาหารก็คือแบบสุนทรีมากเลยนะ บรรยากาศดีสุดๆ นี่ไงครับ ใครอยากมาเก็บภาพทานอาหาร เก็บภาพริมคลองก็มากันได้นะ อืม เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวรอนานนะเพราะคนเยอะ นี่ครับรายการอาหาร เมนูอาหารเพิ่มขึ้นมาเยอะกว่าเดิมอยู่เนาะ มีหลายอย่างนะ ตั้งแต่ผมตอนผมมาแรกๆเมนูยังไม่เยอะขนาดนี้เลยนะ นี่ก็มีปลาเป็นตัวด้วยเลย เครื่องดื่มก็มีนะ แต่ก็เป็นเครื่องดื่มแบบ
ยกล้อหนึ่งนะคะ
สไตล์แบบ น้ำชงเนาะ ไม่มี ถึงขั้นคาเฟ่ ขนาดนั้นนะครับ แล้วช่องก็มีนะ ได้สั่งน้ำกัน
คุณเข้าใจกูไหม
นี่นะครับคือเมนูที่เราสั่งมาทั้งหมดนะครับ มีหมูสามชั้นทอดน้ำปลา แล้วก็มาม่าผัดขี้เมาทะเลนะครับผม
ทางใต้เลยไม่ใช่ไหม
เตี๋ยวคั่วทะเลครับ
พอดีมีคนเดินผ่านแล้วเขาได้ยินเสียงเขามาบอก
กุ้ง มะขาม แล้วก็ผัดไทยกากหมูครับ นี่ ทั้งหมดห้าเมนูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทานกัน
กล้องชัดมากจนเห็นตีนกาทั้งหมดเลย นี่คือผสมหมูกรอบ มันหมูกรอบเนี่ย อันนี้มันหมูกรอบไม่ทอดน้ำตาล เห็นไหม ว่าน่าจะเป็นหมูกรอบทอดน้ำตาล ไม่รู้ว่าน่าจะยืนหนึ่ง เนี่ยมันหมูกรอบไม่ทอด ล้างโยนล้างโยน ขึ้นไปใส่ ลืมกินน้ำจิ้มซีฟู้ดตลอดแล้ว กินคือสองตัวแล้ว
สามห้าใช่ป่ะ อ่าอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวนิดนึงนะยุ่งอยู่ ตะกี้ผัดไทยที่ไอ้แป้งมันเพิ่มเป็นสี่ที่อ่ะ
สองเอ้ยห้าสองห้าค่ะ
อ่าใช่เป็นเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งแล้วก็มีมีกุ้งกรอบบวกหมู
เสร็จเรียบร้อยนะครับผมอร่อยมากก็มากันได้นะครับเตี๋ยวผัดไทยชายคลองครับ